สองหนึ่ง
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
For the sweet pure Paris one per Suka for sweet people Paris Horse so pink so sweet so Horizon the person may no no ยี่ไป
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพัดสุดทาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน วอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพา